ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน NMAX aerox Lexi สายซิ่งก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิ่งไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิ่งไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
อันนี้ก็รับมาเบื้องต้นนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ เบื้องต้นลูกค้าบอกมีไฟเครื่องโชว์นะครับ กดสตาร์ทไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ กำเบรกไฟติดนะครับ กำเบรกไฟติดสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดเลยไม่มีเสียงรีเลย์ทำงานเลย เดี๋ยวเรา ก็มารื้อชุดรีเลย์ดูครับว่า ชุดรีเลย์ ชุดรีเลย์ปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ทำการเช็คสักครู่ครับ หลังจากเราตรวจเช็คโค้ดนะครับก็ขึ้นประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาทำการรื้อนะครับแล้วก็ แจ้งอาการลูกค้าต่อนะครับ คันนี้ก็แก้เรียบร้อยนะครับก็ ระบบสาย ไฟนะครับเกี่ยวกับพวกสายมัดไฟอะไรเงี้ยครับนะครับก็ไหม้ประมาณนี้ครับ ลูกค้า ยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนมัดไฟ ใหม่นะครับก็ทำการตัดต่อครับ ทำการตัดต่อ นะครับไหม้จนละลายครับก็ตัดต่อสายไฟครับเส้นหนึ่งครับ แล้วก็ทำหัวปลั๊กใหม่นะครับ ก็เป็นการ แก้ไข เพื่อให้ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ได้เป็นการซ่อมระยะยาวนะครับ เพราะว่าการซ่อมระยะยาว ถ้าไม่เปลี่ยนมัดไฟใหม่ก็ ไม่จบครับต่อให้เปลี่ยนมัดไฟใช้ไประยะหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันเป็นอาการประจำรุ่นนะ มาเปิดกุญแจครับไฟเครื่องหายนะครับสตาร์ทได้นะครับ ไฟเครื่องก็จะโชว์กลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าลูกค้า คันนี้ติดเซ็นเซอร์อีกตัวนึงนะครับ ก็ลูกค้าไม่ได้ซ่อมเซ็นเซอร์ตัวนั้นนะครับเอาแค่สตาร์ทติดนะครับส่วนโค้ดมัดไฟที่เกี่ยวกับพันเซอร์นะครับก็แก้ไขเรียบร้อยครับเหลือโค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ว่ามันไม่หายนะครับลูกค้าต้องไปเปลี่ยนสายครับนี่ครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับส่งงานได้ครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ